แซนวิศาพัชเคลื่อนไหวหลังจินหนิงแชะรูปคู่ทนายตั้ม บอกต้องได้รับความยุติธรรม ด้านชาวเน็ตเข้ามาถล่มยับเช่นเคย จากกรณีที่แซนวิศาพัชโพสต์ภาพคู่กับกระติกอิสริน ในอินสตาแกรมส่วนตัว ทางด้านหนิงปณิตาก็ได้โพสต์ภาพแซนและกระติก ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกัน ในขณะที่จินจรินสามีหนิงปณิตา ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ทำให้แซนวิสาพัชเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ในลักษณะที่ทำให้ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง เรียกค่าเสียหายสูง เจ็ดถึงแปด หลัก ยอมรับว่าไม่ได้มุ่งเรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความสะใจ ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมหนิงปณิตา พร้อมด้วยสามีจินจริน ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปตัวเอง และสามีถ่ายคู่กับทนายตั้ม ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ได้เจอกันแล้ว ในขณะที่ทนายตั้มก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวเช่นกัน พร้อมบอกว่าวันนี้คุณหนิงและคุณจิน เข้ามาพบเพื่อปรึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดี ที่เป็นข่าวดังอยู่ในตอนนี้ ในวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีการเข้าไปที่สถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความแซนคืนเช่นกัน รายละเอียดต่างๆจะนำมาลงให้อ่านวันหลัง ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหนิงและคุณจินด้วย และล่าสุดพบว่าแซนวิสาพัชก็ได้โพสต์ภาพตัวเองกับผู้ชายอีกสองคนลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่า ได้เจอกันแล้ว พร้อมติดแฮชแท็กว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม ท่ามกลางเพื่อนฝูงที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาถล่มยับเช่นเคย